บ้านผู้ใดตั้งใจนะคะ เดี๋ยวอันสิแจกเป็นในยาทากอบเชยเด้อผู้ใดตั้งอกตั้งใจดีนะคะ ทีนี้นะคะในส่วนของแว่นขยายนะคะ เวลาเราส่องดูขอให้อ่านคำว่าโซเดียมเป็นหลักนะคะยกตัวอย่างยำๆนะคะ มันจะเขียนโซเดียมอยู่ตรงนี้นะคะ ด้านล่างตัวนี้นะคะ น้องเพนอ่านดูซิโซเดียมของยำๆตรงนี้มีเท่าไหร่
โซเดียมของยำยำห่อสีเขียวนะคะ โซเดียมจะอยู่ที่ 1,450 นะคะ ก็คือ 1,450 มิลลิกรัมนะคะถือว่าเยอะมากเลยนะคะ
เห็นไหมคะ เยอะมากเลย
อันนี้ค่อนข้างเยอะนะคะ
ปกติแล้วเราทานโซเดียมไม่เกินวันละ 2,000 มิลลิกรัมนะคะถ้าจะให้ดีแต่ปกติเราจะกินเกินพวกเราจะกินโซเดียมวันละประมาณ 4,000 มิลลิกรัมเห็นไหมคะว่ามาม่าซองเดียวเมื่อกี้ก็ 1,400 ละซองนี้เท่าไหร่ลูก
ใช่ค่ะ อันนี้จะเป็น ยำมาม่านะคะ จะเป็นรสต้มยำกุ้งนะคะ อันนี้โซเดียมนะคะจะอยู่ที่ 1,280 มิลลิกรัมนะคะ จะ
เห็นไหมคะซองใหญ่
เวลาเราไปซื้อก็สามารถที่จะเช็คได้ตรงด้านล่างของซองได้นะคะเขาจะมีช่องตารางเล็กๆนี้ให้ดูอยู่นะคะ
ซองนี้โจ๊กเท่าไหร่ลูก
โจ๊กนะคะ โซเดียมจะอยู่ที่ 1,030 นะคะ
เห็นไหมคะว่าอาหารกึ่งสำเร็จรูปนี่มีโซเดียมสูงมากนะคะ
ใช่ค่ะ
ทีนี้ถ้าสมมติว่าเราไปสั่งก๋วยเตี๋ยวทานแล้วเราเลือกเป็นบะหมี่สำเร็จรูปด้วยเนี่ยแสดงว่าเรายิ่งกินไฮโซนะคะเพราะว่าโซเดียมเนี่ยมันจะอยู่ในน้ำซุป นะคะแล้วก็อยู่ในเครื่องปรุงนี้อีกเรายังใส่เครื่องปรุงเข้าไปเพิ่มอีกนะคะบางทีก๋วยเตี๋ยวชามเดียวที่ใช้บะหมี่สำเร็จรูปหรือว่าพวกมาม่าเนี่ยชามเดียวเนี่ยโซเดียมอาจจะเกิน 2,000 มิลลิกรัมไปแล้วก็ได้นะคะไม่ทราบเสียงดังไหมคะรู้สึกทำไมเสียงค่อยๆดังอยู่ใช่ไหมลูกแต่ว่าคนพูดรู้สึกว่าเสียงค่อยๆจ้ะเห็นไหมคะว่ามันเยอะมากเพราะฉะนั้นเทคนิคนะคะถ้าเราทานอาหารประเภทนี้นะคะเทคนิคลดเค็มคือ พยายามอย่าทานน้ำซุปหมดชิมน้ำซุป ช้อนสองช้อนพอได้รสชาติก็พอโมเมนต์ว่าชามหนึ่งเมิดเลยไม่เอานะคะเทคนิคที่สองก็คืออาจจะใส่เครื่องปรุงแค่ครึ่งซองก็ได้ถ้าทำได้นะคะอย่าใส่หมดนะคะจะได้ลดเค็มได้นะคะทีนี้มาดูขนมก๊อบก๊อบแก๊บแก๊บพวกนี้โซเดียมประมาณเท่าไหร่ลูก
อันนี้นะคะจะเป็นขนมยอดฮิตของเรานะคะ ไม่ใช่แค่ใครค่ะ หนูก็ยอดฮิตเหมือนกันนะคะอันนี้จะ
ไม่ใช่เฉพาะยี่ห้อนี้นะยี่ห้อเลย
ใช่ค่ะขนมกรุบกรอบนะคะ ทุกยี่ห้อนะคะเราสามารถเช็คดูโซเดียมได้นะคะ ในตาราง อันนี้นะคะถือห่อนี้นะคะอยู่ที่ 73 กรัมนะคะโซเดียมอยู่ที่
อันนี้เท่าไหร่ลูก
400 มิลลิกรัมเลยนะคะ
400 มิลลิกรัม
ซึ่งเยอะนะคะ บางคนนี่กินวันหนึ่งไม่ใช่น้อยๆห่อนะคะ
อันนี้เท่าไหร่ลูกโซเดียม
อันนี้นะคะโซเดียมอยู่ที่ 120 กรัมนะคะ ค่อนข้างมากนะคะ
เห็นไหมคะว่า ซองหนึ่งเนี่ยโซเดียมก็เยอะแล้วบางทีเรากินมาม่าไปซองหนึ่งไป1,400แล้วใช่ไหมโซเดียมขนมอีกซองหนึ่งไปอีก 400มื้อเดียวหมดแล้วโควต้าโซเดียมทำให้เรากินโซเดียมเกินก็เลยมีโอกาสเป็นโรคไตกันเยอะนะคะ
ใช่ค่ะ ใช่ พอเรากินมาม่าบวกขนมเสร็จแล้วยังจะมีมื้ออื่นที่เรายังจะกินขนมนู่นนี่นั่นอีกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ กับอาหารอย่างอื่นด้วยเนาะ
ทีนี้ลองดูตัวอย่างอาหารแห้งๆนะคะเช่น ปลาสวะทาโร่อย่างนี้นะโซเดียมเท่าไหร่ลูก
โซเดียมนะคะจะอยู่ที่ 680 มิลลิกรัมเลยนะคะ
เห็นไหมคะซองเดียวซองเล็กนิดเดียวนี่ 680ละ
ซึ่ง ใช่ค่ะ สีเขียว
ทีนี้ถ้าสูตรลดโซเดียมเท่าไหร่ลูก
อันนี้สูตรลดโซเดียมนะคะ จะอยู่ที่ 410 นะคะอันนี้นะคะนี้จะเป็นสีขาวๆใช่
เห็นไหมคะ ขนาดลดแล้วก็ยังเยอะอยู่เลย ยัง 400กว่าอยู่เลย
ค่ะ ยังถือว่าเยอะมากนะคะ
เห็นไหมคะว่าเราดูเหมือนไม่เค็มใช่ไหมคะ อาหารบางอย่างเหมือนรสชาติไม่เค็มแต่โซเดียมสูงก็คือมีผลต่อไตอยู่ดีนะคะเพราะฉะนั้นถ้ากินเยอะก็มีปัญหานะคะ
ใช่ค่ะ
ทีนี้นะคะนอกจากอาหารเค็มแล้วนะคะอยากให้ทุกท่านรู้จักอีกอย่างหนึ่งก็คืออาหารหวานเพราะว่าบอกแล้วว่าพฤติกรรมอย่างหนึ่งที่ทำให้ไตวายก็คือชอบทานอาหารหวานมันเค็มบางทีเราทานอาหารคาวเช่นเรากินก๋วยเตี๋ยวหรือเรากินราดหน้าแต่เราปรุงน้ำตาลด้วยบางคนไม่ได้ปรุงแต่น้ำปลานะคะน้ำส้มไม่ค่อยมีปัญหานะจ๊ะมีปัญหาตรงน้ำตาลนะคะยกตัวอย่างนะคะเช่นเครื่องดื่มสมมติโค้ก
ใช่ค่ะ ค่ะ อันนี้ค่ะ ที่นิยมเลยค่ะโค้ก
รส original มีน้ำตาลเท่าไหร่ลูก
น้ำตาล original จะอยู่ที่ 35 กรัมนะคะ ขนาดขวดเล็กๆนะคะ ยังอยู่ที่ 35 กรัมค่ะ
ขนาดขวดแค่10 บาทได้35 กรัมเลยทีนี้คนเราปกติแล้วนะคะห้ามทานน้ำตาลเกินวันละเท่าไหร่คะ6 ช้อนชาก็ประมาณ24 กรัมขวดนี้ขวดเดียวเท่าไหร่กรัมแล้วลูก
ขวดนี้นะคะ 25 กรัมนะเอ้ย 35 กรัมนะคะ
25 กรัมเกินโควต้าแล้วค่ะ
ใช่ค่ะ
กินโค้กขวดเล็กๆขวดเดียวได้น้ำตาลเกินละ35 กรัมก็ประมาณกี่ช้อน4 4 9 9 4 3 6 9 ช้อนชาแล้วค่ะแต่จริงๆเราควรกินน้ำตาลไม่เกินวันละ6
ถือว่าเกินเลยนะคะ
ช้อนชาแต่โค้กขวดเล็กๆขวดเดียวน้ำตาลไปแล้ว9 ช้อนชาค่ะเห็นไหมคะว่าทำไมเบาหวานถึงเยอะ
ใช่ค่ะบางคนทั้งกินทั้งโค้กกินทั้งกาแฟนู่นนี่นั่นเพิ่มไปอีกนะคะ
ทำไมไตวายถึงเยอะ
น้ำตาลยิ่งหนักเข้าไปใหญ่นะคะ
จ้ะสไปซ์เท่าไหร่ลูก
สไปซ์นะคะ น้ำตาลนี้เนี่ยเป็น 0% นะคะ ซึ่งมันเป็นสูตรที่ไม่มีน้ำตาลนะคะ อันนี้นะคะมันก็จะมีฉลากที่อยู่ข้างขวดนะคะ ว่าเขาติดไว้อยู่ว่าไม่มีน้ำตาลนะคะ
อันนี้ก็ไม่มีน้ำตาล
อันนี้ก็จะเป็นโค้กที่ไม่มีน้ำตาลนะคะเขาจะเน้นเป็นแถบฉลากตรงนี้จะเป็นสีดำนะคะ ถ้าเป็น โค้กที่ไม่มีน้ำตาลนะคะ ก็สามารถที่จะไปเลือกซื้อเลือกรับประทานกันได้นะคะ
ค่ะเห็นไปที่โรงเรียนเทศบาล6เมื่อหลายวันก่อนนะคะปรากฏว่าเด็กๆนี่เริ่มซื้อแบบนี้ทานแล้วนะคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ เขาจะเน้นเป็น
ดีใจที่เด็กๆรู้จักเลือกทาน
เลือกเป็นไม่มีน้ำตาลนะคะ
ค่ะแต่ว่าจริงๆแล้วถ้าจะให้ดีก็ไม่อยากให้ทานเท่าไหร่นะคะเพราะว่าถึงแม้จะไม่มีน้ำตาลแต่ว่ามันก็มีสารกันเสียค่ะก็ไม่มีผลก็ไม่ค่อยมีผลดีต่อเด็กเท่าไหร่นะคะทานเป็นผลไม้ดีกว่าถ้าเป็นนมเปรี้ยวแบบนี้นะลูกน้ำตาลเท่าไหร่
ค่ะ นมเปรี้ยวนะคะนี้จะเป็นสูตรปกตินะคะน้ำตาลจะอยู่ที่28 กรัมนะคะอันนี้จะขนาดแบบ
เยอะมาก28 กรัมเท่ากับ7ช้อนเลยนะ 7ช้อนชาเกินโควต้าเห็นไหมคะ
ใช่ค่ะ ในปริมาตรที่แบบขวดเล็กนิดเดียวนะคะซึ่งมีน้ำตาลที่ค่อนข้างสูงมากนะคะ
กล่องเล็กนิดเดียว บางคนเข้าใจผิดว่านมเปรี้ยวนี่มันไม่หวาน จริงๆแล้วถ้าไม่เติมน้ำตาลถึงขนาด7ช้อนชาแบบนี้เราจะกินไม่ได้นะคะเปรี้ยวเค็มฟันเลยนะคะเพราะฉะนั้นจริงๆนมเปรี้ยวก็หวานนะคะ
ใช่ค่ะ มันมีเคสที่แบบว่าคุณหมอหนูไม่ได้กินนมหวานนะคะแต่หนูกินนมเปรี้ยวอะไรอย่างเงี้ย
เข้าใจว่าตัวเองไม่ได้กินน้ำตาล
ใช่ค่ะเข้าใจว่าตัวเองไม่ได้กินนมหวานมาตลอดแต่มันคือนมหวานนะคะทุกคน
ถ้าเป็นแบบนี้นะคะข้อสังเกตนะคะถ้าเราอยากได้เครื่องดื่มที่มีรสหวานน้อยข้อสังเกตก็คือพยายามเลือกแถบที่มันเป็นสีฟ้าๆ
ใช่ค่ะ
เช่นกล่องนี้มีน้ำตาลเท่าไหร่ลูก
กล่องนี้นะคะมีน้ำตาลอยู่ที่16 กรัมนะคะเนี่ยค่ะ
ก็ยังถือว่าเยอะอยู่แต่ก็ยังดีกว่านี้เนาะ
ใช่ค่ะแต่ก็ยังดีกว่าฉลากแดงนะคะก็สามารถที่ไปเลือกดูฉลากแล้วก็
ค่ะ
ซื้อได้นะคะ
แต่ว่าถ้าเป็นไปได้จริงๆก็ไม่อยากให้กินเพราะว่า16ก็ยังเยอะอยู่นะคะถ้าเป็นไปได้นะคะเครื่องดื่มนะคะวิธีการนะคะเวลาไปเลือกนะคะพยายามเลือกเครื่องดื่มที่มีน้ำตาลไม่เกิน10กรัมนะคะ
ใช่ค่ะ
ทีนี้วิธีการอ่านเนื่องจากว่าฉลากมันเล็ก แนะนำให้ใช้แว่นขยายนะคะพกไปนะคะ
อ่า พกแว่นขยายไปด้วยนะคะ
เมื่อกี้พูดไปแล้วนะคะว่าปกติแล้วโซเดียมนี่วันหนึ่งไม่ให้เกิน 2,000 มิลลิกรัมเนาะน้ำตาลวันหนึ่งไม่ให้เกิน6ช้อนชา
6 ช้อนชา
หรือประมาณ24 กรัมนะคะ
ใช่ค่ะ
ตามคร่าวๆนะคะแล้วก็วิธีการอ่านฉลากนะคะต่อไปเป็นคำถามเพราะว่าอยากแจกใครอยากได้แว่นขยายคะ
ใครอยากได้แว่นขยายพกไป
เชิญเลยนะคะ
ร้านสะดวกซื้อบ้างคะ
มาเลยค่ะตอนนี้แจกเลยค่ะมาเลยค่ะแว่นขยาย เชิญค่ะ จะถามว่าปกติแล้วเราต้องกินโซเดียมไม่เกินวันละกี่มิลลิกรัมแล้วก็น้ำตาลวันละไม่เกินกี่มิลลิกรัมคะ
ย้ำนะคะย้ำคำถามอีกทีนะคะ
ใครก็ได้ค่ะเชิญค่ะเท่าไหร่คะ ค่ะ
ค่ะเชิญค่ะเชิญค่ะ
ค่ะ โซเดียมไม่เกิน 2,000 มิลลิกรัมใช่ไหมคะแล้วน้ำตาลนะคะพี่ 24 กรัมโอ้สุดยอดขอบคุณค่ะ
โอ้สุดยอดมากเลยค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะถ่ายรูปหน่อยค่ะพี่ถ่ายรูปนิดนึงจ้ะ ขอบคุณค่ะจ้ะ อ๋อจ้ะจ้ะ
เชิญค่ะ
ถ่ายได้เลยนะคะใคร
ใครต้องการที่จะมาทายคำถามนะคะสามารถเดินเข้ามาด้านหน้าเลยนะคะ
เชิญเลยค่ะ เชิญเลยค่ะค่ะค่ะพ่อ
ค่ะยินดีค่ะ
ค่ะพ่อ
ค่ะ
อาจจะทายคำถามนะคะพ่อทายคำถามว่า ปกติแล้วถ้าเราอยากเลือกเครื่องดื่มนี่เราต้องเลือกแบบไหนที่น้ำตาลน้อยสีอะไรคะพ่อแถบฉลาก สีออกไหนสีอะไรคะพ่อ สีออกฟ้าแถบสีฟ้าน้ำตาลจะน้อยนะคะ อ๋อหมายถึงว่าวิธีการเทคนิคง่ายๆเวลาเลือกแถบนี่ให้อย่างนี้แต่ว่าไอ้สีดำนี่ไม่ใช่พ่อถ้าเป็นพวกโค้กนี่มันจะเขียนว่าไม่มีน้ำตาลเลย มันจะมีคำว่าไม่มีน้ำตาลเลยแต่ไม่เป็นไรพ่อแจกค่ะขอบคุณค่ะเดี๋ยวถ่ายรูปนิดนึงค่ะขอบคุณค่ะจ้ะเอาใครจะถ่ายอีกเชิญค่ะแจกทุกคนนะคะตอบผิดก็แจกค่ะ
ค่ะ ใครต้องการร่วมกิจกรรมนะคะเชิญด้านหน้าเลยนะคะ
เชิญค่ะ ตอบผิดก็แจกค่ะนะคะ ถ่ายนิดนึงค่ะ ทายว่าเมื่อกี้ได้ฟังแต่ต้นอยู่เนาะจ้ะ ขอทายนิดนึงว่า อันมาม่าซองหนึ่งมีโซเดียมประมาณเท่าไหร่เกินเท่าไหร่รักเท่าไหร่เอาเลขพันอะไรมาต้องจับเป๊ะๆประมาณเท่าไหร่โซเดียม ประมาณเกินพันมาเลยเนาะถูกต้องถูกต้องค่ะขอบคุณค่ะ แจกค่ะจ้ะ จะง่ายๆแบบนี้ค่ะนะคะ
ยินดีค่ะ
จ้ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะพ่อค่ะขอบคุณค่ะ
จ้ะ ต่อไปนะคะ รางวัลต่อไปอันนี้จะยากนิดนึงเพราะว่าใครที่ไม่ได้ฟังอ๋อยังมาหรอบอกถ้างั้นต้องถามง่ายแน่อันนี้ ถามง่ายนิดนึงนะพอเนาะถามว่า อัน อย่างนี้เนาะที่มันเกี่ยวกับเมื่อกี้ที่เขาบอกไปแล้ว
อันนี้ก็ได้ค่ะ
อันอย่างนี้ลูก เดี๋ยวนะคะ
ทาโร่สีขาวค่ะทาโร่สีขาว
อ๋อ ปกติแล้วนะคะ ถ้าสมมุติว่าเราอยากเลือกเครื่องดื่มที่มันไม่หวานนะพ่อให้สังเกตจากอะไรพ่อ
ดูป้ายสีฟ้าครับ
ใบสีฟ้ากับอะไรนะพ่อมันจะเขียนว่าน้ำตาลน้อยหรือไม่มีน้ำตาลเลยเนาะ
น้ำตาลน้อย น้ำตาลไม่มีครับ
ไม่มีน้ำตาลหรือน้ำตาลน้อยเลยเนาะถูกต้องค่ะ มีอะไรต่อไปอีก
ถ้าจะทานให้ดีคือน้ำจืดครับ
อ๋อทานที่ดีคือทานน้ำเปล่านะพ่อเนาะโอ้สุดยอด
สุดยอดมากเลยค่ะ ค่ะ
รับรางวัลถ่ายรูปถ่ายรูปเอาเป็นให้ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ต่อไปมีคำถามใหญ่นะคะยากนิดนึงนะคะเพราะว่าต่อไปเราจะแจกกระเป๋าค่ะเอาเพนโชว์หน่อยกระเป๋าใบใหญ่
ขอบคุณค่ะ กระเป๋าค่ะกระเป๋า
เอาใบนี้นะคะเอาไว้ใส่พวก ของที่มันแบบเกะกะนะคะเช่นพวกเสื่อ พวกผ้าห่มนวมอะไรพวกนี้นะคะ
สามารถพกใครมาด้วยได้เลยนะคะเนี่ยคือใหญ่มาก
สามารถพกได้ สำหรับเหมาะกับคนที่ฟังเมื่อกี้น่าจะตอบได้จะถามว่าใครที่เสี่ยงที่จะเป็นโรคไตวายบ้าง
ใครที่เสี่ยงที่จะเป็นโรคไตวายได้นะคะ
ใครตอบได้เยอะที่สุดได้รางวัลเอามาก่อนค่ะใครตอบได้เยอะที่สุด
เชิญ เชิญค่ะ ใครจะตอบด้วยนะคะเชิญด้านหน้านะคะ
จ้ะเดี๋ยวพ่อแป๊บนึงมีใครจะตอบอีกไหมคะ เชิญค่ะ มีไหมมีใครจะตอบอีกไหม มีพ่อผู้เดียวได้บอกว่าได้รางวัลผู้เดียวได้เอามาเชิญค่ะเชิญค่ะใครตอบได้เยอะที่สุดจะได้กระเป๋านอกนั้นก็จะเป็นยาธาตุอบเชยนะคะแจกหมดค่ะ
มีกระเป๋านะคะ
ตอบพิษก็ได้ค่ะ
เชิญด้านหน้าได้เลยค่ะเชิญค่ะเชิญค่ะ
เชิญค่ะตอบได้มาทุกคนยืนก่อนค่ะยืนก่อนอาจจะตอบทุกคนแจกทุกคนคนไหนมาตอบแจกเพื่อทุกคน ใครที่เสี่ยงที่จะเป็นโรคไตวายบ้างค่ะเชิญเลยค่ะได้รางวัลทุกคนนะคะใครตอบเยอะที่สุดได้เยอะที่สุดจะให้กระเป๋าไปค่ะ
ผู้ใดจำได้หลายก็ได้หลายเด้อค่ะรางวัลเด้อ
จ้ะ เดี๋ยวคุณเต้าเจี้ยวทวนให้เด้อใครจำได้หลายเดี๋ยวทวนให้ก็ได้ค่ะ
เดี๋ยวทวนให้อีกรอบนะคะทวนให้เสร็จแล้วก็ให้ตอบ
ทวนให้อีกรอบเด้อ คนที่เสี่ยงจะไตวายเด้อหนึ่งคนที่เคยมีประวัติครอบครัวเป็นโรคไตวายสองคนที่เป็นโรคเบาหวานความดันโรคเกาต์โรค SLE โรคหัวใจ โรคอัมพฤกษ์โรคติดเชื้อทางเดินปัสสาวะดูโรคนิ่วโรคไตพิการแต่กำเนิดคนที่สูบบุหรี่คนที่ดื่มแอลกอฮอล์คนที่ออกกำลังกายบ่เพียงพอคนที่นอนบ่พอนอนบ่ฮอดมื้อละ6 ชั่วโมงคนที่กินหวานมันเค็มกับคนที่กินน้ำน้อยกินน้ำบ่ฮอดมื้อละ6 แก้วเอาคนไหนชื่อได้หลายก็กัน่บานนี่หาคน
จื อได้บ่คะ ผู้ใดที่ตอบก่อนค่ะยกมือได้เลยค่ะ
เอาคนไหนที่ตอบคนแรกเอาน้องเพชรให้ตอบ
อ๋อคุณพ่อจะตอบก่อนใช่ไหมคะพ่อรบกวนหันหน้าฝั่ง
เอาตี นับไปเด้อว่าใครตอบได้เยอะที่สุด
ครับ
เอาพ่อ
สวัสดีทุกคนครับ ถ้าไม่อยากให้เป็นโรคไต
คนที่เสี่ยง
ก็ เป็นโรคเสี่ยงที่สุดคือเราต้อง พยายามไม่กินเค็ม
คนที่กินเค็มเนาะแล้วมีอะไรอีกอันหนึ่งกินเค็ม
และ ไม่กินเค็มแล้วก็ ถ้าเป็นโรคแล้วทานยาก็อย่า ทาน
ทานยา
พวกยาแก้ปวดแก้อะไรพวกนี้เป็นยาที่ไม่สมควรที่จะ
อ๋อทานยา ทานยาก็ได้ได้ จ้ะสอง
ทุกอย่าง แล้วก็พวกเค็มพวกอะไรนี่
จ้ะ สองแล้วพ่อเค็มกับทานยา
พยายามอย่ากินเลยครับ
มีอะไรอีกพ่อตอบให้เยอะๆจ้ะ
พยายามกินจืดๆครับแล้วจืดดีที่สุด
สองข้อแล้วพ่อสองข้อละหนึ่งก็คือคนที่ทานเค็มกับคนที่กินยาที่ไม่ควรกินไม่จำเป็นเนาะสองข้อพ่อตอบได้สองข้อนะ
โอเคครับ ครับ ไม่ควรกินไม่จำเป็นครับ ครับ
อย่างอื่นล่ะเมื่อกี้หนูเฉลยไปแล้วนะ
แล้วพยายามกินน้ำจืด
<laughs> คือได้สองข้อได้ป่ะ จ้ะ ว่าเป็นอย่างพ่อกินได้สองข้อ
ไม่ อย่างน้อยก็ต้อง
กินน้ำเยอะๆว่ะกินน้ำเยอะๆสามข้อสามข้อมีอีกไหมพ่อ
6 แก้วครับ ครับครับ
สามข้อได้ป่ะ
ครับเอาแค่นี้ก็ได้ครับ
โอเคเอาคนที่สองพ่อตอบได้สามข้อใครที่เสี่ยงที่จะเป็นโรคไตวายบ้างคะแม่
คนที่ มีประวัติการเป็นเบาหวาน
หนึ่งคนเป็นเบาหวาน
มีประวัติการเป็นความดัน
ครับความดันคนเป็นความดันสองข้อมีอะไรอีกพ่ออะไรอีก
แล้วก็ คนที่ กินโดยที่ ไม่รักษาสุขภาพ
กินหวานมันเค็มเกินไปเนาะโจน
กินหวานกินมันกินเค็มแล้วก็
จ้า โอเคมีอะไรอีกแค่นี้บอกแม่จำได้แค่นี้ป่ะตอบได้กี่ข้อ สามข้อ คนต่อไปตอบได้กี่ข้อลูกคนที่เสี่ยงที่จะเป็นไตวายมีอะไรบ้างคะ
คนที่มีประวัติครอบครัวที่เป็นโรคไต
ประวัติครอบครัวเป็นโรคไตหนึ่งมีอะไรอีก
มีคนที่เป็นความดันโลหิตสูง
ความดันโลหิตสูงจ้ะ
เบาหวาน
เบาหวานจ้ะ
โรค SLE
SLE 4
พักผ่อนไม่เพียงพอ
พักผ่อนไม่เพียงพอ 5 ดื่มน้ำน้อย 6 กินหวานมันเค็ม7เอาไปอีก
ดื่มน้ำน้อย กินหวานมันเค็ม
มีอะไรอีก
แล้วก็กินแบบอาหารที่เสี่ยงต่อการที่เป็นแบบที่มีโซเดียมสูง กินน้ำตาลที่แบบสูงพวก
หวานมันเค็มข้อเดียวกัน
ค่ะ
ตอบไปแล้วไหนลูกเจ็ดป่ะ เจ็ดใครยังไม่ได้ตอบอีกคะ พ่อน้องตอบเลยค่ะ เจ็ด
กรรมพันธุ์
กรรมพันธุ์เป็นโรคไตอยู่แล้วมีความเสี่ยงนะคะมีอะไรอีกพ่อ
ก็กินหวานเบาหวานโรคความดัน
เบาหวานความดัน
พวก นิ่ว
นิ่วในไต มีอะไรอีกพ่อ
พวกของแห้งของบริของพวกนี้
จ้ะหวานมันเค็ม
แล้วก็
อะไรอีกพ่อ
พวก
อะไรอีก
จือได้อยู่บ่คะพ่อ
ต้องมาเยอะจำไม่ได้
ยืนโดนเราลืมสิคะยืนโดนเราลืมสิคะ
ไม่เป็นไรพ่อได้รางวัลทุกคนจำได้แค่นี้บอกเอาไม่เป็นไรเอาใครไม่ตอบอีกลูก
ใครยังไม่ตอบคะ
ตอบจ้ะ เสี่ยงที่จะเป็นไตวายมีคนประเภทไหนบ้างตอบไปลูก
ก็จะเป็นคนประเภทที่กินหวานจัด
หวานจัดค่ะ
กินมากมาย
แล้วก็เผ็ด
เผ็ดนะคะ
กินเผ็ด
อ๋อรส
เผ็ดไม่ค่อยเกี่ยวลูกไม่ค่อยเกี่ยวกับไตจ้ะ
แล้วก็เค็ม เค็มจัดหวานเค็มมัน
เป็นอันเดียวกันข้อเดียวกันที่หนึ่งข้อหวานมันเค็ม
มีอะไรเพิ่มอีกไหมคะ
มีอะไรอีกไหมคะ
ก็ กินน้ำน้อย
กินน้ำน้อย
น้ำน้อย
แล้วก็คนที่เป็นโรคประจำตัว มาก
อ๋อเป็นโรคประจำตัว
โรคประจำตัวมากๆโรคอะไรบ้างล่ะ
ๆก็เป็นเบาหวานความดัน
เบาหวานความดันอะไรอีก
แล้วก็ เป็น
มีอันอื่นอีกไหมคะนอกจากโรคประจำตัว
ว่าเป็นอย่างว่าเป็นอย่างตอบครบทุกคนเลยนะคะเอาคุณพี่ยังไม่ตอบเนาะไม่เป็นไรได้กี่ข้อเด็กสี่ป่ะ สามไม่เป็นไร
ขอตอบที่ว่า
จ้ะ เสี่ยงที่จะเป็นไตวายมีอะไรบ้าง่คะ
อันไหนที สมาชิกตอบแล้วเราก็จะเลื่อนไปนะคะ
ไม่ค่ะตอบซ้ำได้ค่ะ
ไม่เป็นไรค่ะอยากจะพูดเรื่องยานะคะยาสำคัญมากเลยเพราะว่าคุณแม่ของดิฉันเสียชีวิตเพราะยาลูกกลอน
กินยาลูกกลอน
ยาลูกกลอนยาตาม เขาเรียกยาผีบอก
ยาผีบอกเนาะ
แล้วว่าใครพูดอะไรแม่ก็ไม่ฟัง
ยาครอบจักรวาล จ้ะ
พอจะเป็นก็บวมบวมบวมแล้วก็
จ้ะ
เสียชีวิตค่ะ
ทานยาลูกกลอนนะพี่น้องทานยาที่ไม่จำเป็น
ใช่ค่ะแล้วก็
จ้ะอันหนึ่งมีอะไรอีกคะ
ที่เป็นหัวใจหลักก็คือ อาหารพวกเค็ม
อาหารเค็มสองจ้ะ
ค่ะ คงขอแค่นี้ค่ะที่จริงก็
สองข้อ
แต่ว่าให้คนอื่นเวลาไปแล้ว
อ๋อไม่เป็นไรค่ะ
ขอบคุณค่ะ
แจกรางวัลทุกคนค่ะ
ขอบคุณค่ะ
อันไปได้หลายกระมูน้องเนาะเอาน้องให้กระเป๋าไปเอาเพนมาถ่ายรูปด้วยนอกนั้นก็ให้ยาธาตุอบเชยไปนะคะคนละขวดค่ะจ้ะไปถ่ายรูปอ๋อยังได้ไม่ขยายเหรอคะไม่ขยายได้ค่ะจ้ะ ยาธาตุอบเชยพ่อค่ะ เอาพ่อยังได้กระเป๋า พ่อเอาไปแจกใครก็ได้ยาธาตุอบเชยโรงพยาบาลพอดีเลยค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะที่เข้ามาร่วมกิจกรรมนะคะ
มันใช้ได้นานมากนะคะยังไม่หมดอายุพ่ออะไรพ่อถ่ายรูปได้ค่ะถ่ายรูปเลยค่ะมายืนถ่ายรูปนิดนึงค่ะ จะเพิ่มไปพ่อไปยืนถ่ายรูปนิดนึงค่ะ เอาคนได้เยอะสุดไปไหนละ กระเป๋าไปไหนละ ก็กลับที่แล้ว ขอบคุณที่มาร่วมกิจกรรมนะคะเดี๋ยวอีกยกหนึ่งนะคะอีกยกหนึ่งก็จะเป็นกิจกรรมไลฟ์